ดึงออกมาจากตรงนั้นนะฮะนี่เบ้านี่ แล้วคุณก็มากดปุ่มตรงนี้มันจะมีปุ่มให้กดตรงนี้นะแล้วก็ไอพอร์ตชาร์จตรงนี้มันก็จะเปิดขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เสียบชาร์จไปเลยแค่นี้นะฮะระบบช่วยถอยจอดนั่นเองนะหรือว่า parking นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะถอยตรงนี้นู่นตรงนู้นนะฮะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าที่จอดนั้นมันไม่ใช่แบบตรงนะฮะมันจะแบบเฉียงหน่อยนึง อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็เข้านะฮะเกียร์ R นั่นเองนะถอยหลังนั่นเองนะครับแล้วเห็นนี่ไหมตัว P Park จอดนั่นเองนะแตะไป แล้วก็เริ่ม เอาละฮะปล่อยเบรกนี่นะครับมันก็จะหมุนให้เองแบบนี้นะพวงมาลัย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเอาขานะครับ standby ไว้ที่เบรกด้วยนะฮะเผื่อระบบมันผิดพลาดอะไรนะ ตอนนี้เนี่ยเห็นไหม นี่หมุนให้เอง เบรกให้เองเร่งให้เองด้วย โอเค ดูดิ นี่ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ใส่เกียร์ P ให้ด้วยนะ P Park จอดเนี่ยโอ้โหเป็นยังไงครับระบบช่วยถอยจอดของ Tesla ผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังเองด้วยนะครับเอาขาเนี่ย standby ไว้ที่เบรกด้วยขากลับเนี่ยขามายังไม่ได้ใช้เลยนะ Adaptive Cruise Control อยากจะรู้ว่าเสถียรแค่ไหนนะกับระบบนี้นะครับซึ่งแน่นอนเวลาจะใช้เนี่ยนี่เลยปุ่มตรงนี้นะคุณเห็นไหมกดลงไปหนึ่งที เห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็นเส้นสายรุ้งหวานแหววเลยทีเดียวนะไม่ต้องเร่งนะครับแล้วก็ไม่ต้องเบรกพวงมาลัยเนี่ยก็ไม่ต้องจับนะฮะแต่ว่าเขาจะมีมาเตือนว่าให้จับพวงมาลัยบ้างเป็นระยะนะครับเวลาคุณเนี่ยอยากจะเพิ่มความเร็วเนี่ยใกล้ปุ่มกลมๆตรงนี้หมุนขึ้นไปครับ มันจะขึ้นทีละหนึ่ง ตอนนี้ผมตั้งไว้แค่สักเอา96แล้วกัน95อ่ะ95กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่มันก็วิ่งไปเองแล้วเห็นไหมฮะไม่ต้องจับพวงมาลัยไม่ต้องเร่งไม่ต้องเบรกเดี๋ยวมันจะเร่งมันจะเบรกให้เองนะครับ อ่ะเปลี่ยนเลนหน่อยดิเปลี่ยนเลนทางโค้ง เห็นไหมมันก็เปลี่ยนให้เองเห็นไหมคะ นี่ดีมากๆเลยเห็นไหมอ่ะอยากจะเปลี่ยนกลับมาเลนซ้าย อันนี้ข้างหลังไม่มีรถนะรถโล่ง นี่ก็เปลี่ยนมากลับมาเลนซ้ายได้ สบายๆครับแบบนี้เอาไว้วิ่งทางแบบโล่งๆนะ เดี๋ยวผมให้ดูนี่อีกทีนึงระบบช่วยจอด ว่ามันทำงานยังไง นี่นะฮะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ คันเร่งก็ไม่ได้เหยียบ เบรกก็ไม่ได้เบรกนะพวงมาลัยก็ไม่ได้จับนะครับนี่ระบบ auto parking นั่นเองนะ ระบบช่วยจอด ก็ตอนนี้กำลังจะถอยหลังเข้าที่ชาร์จนะของ Tesla Supercharge นะครับก็ดูด้วยนะไม่ใช่ปล่อยให้มันทำงานไปเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ขาเนี่ย standby ไว้ที่เบรก